อ้าว ว้าวเฮ้ยปากกานี้มันลบได้ไม่ใช่เหรอตอนแรกอะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่หมึกซึมมันแต่ก็เป็นหมึกเมจิก
เนี่ยนะพี่บอยทำไมเตรียมมาเงี้ยพี่
อ้าวหมึก
เฮ้ยพี่นันเขาบอกว่าเขาปากกาลบได้มามันลบไม่ได้
อันนี้มันลบไม่ได้ นี่ว่าเอามาไว้เขียนเบอร์รถของลูกค้า
เอ้า
สวัสดีครับผมบอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำนะครับผม วันนี้ฮะเราก็มาอยู่กับแจ็กแปบโฮนะครับผม
เอามาขายครับจริงๆแล้วมาขายก็เนี่ยป้ายก็ยังอยู่เลยว่ามาขายเนี่ย
เอาขาย ขายฟรีไปเล
ขายฟรีไปเล ย
ย
สีเนี่ยหมามันกัดเห็นไหมส้มตำมันกัดนี่ใครที่เคยดูหรือติดตามอยู่ก็ฝากดูช่องส้มตำด้วยนี่ส้มตำหมานรก
นี่ ส้มตำ
ขึ้นให้ด้วยนะขึ้นให้ด้วยส้มตำหมา
ขึ้นเลยโอเคก็เป็นรถที่นี่ใครเขียนเนี่ยใครมีภาพดีเซอร์เนี่ยใครมีภาพดีเซอร์ เหมือนไหมเหมือนใครเหมือนน้าแจ็กแปบโฮไหม
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ขอเขียนเองจัด
นี่ครับก็
อันนี้อะไร นี่อะไรเนี่ยนี่
อันนี้ไม่รู้ว่านี่ใครเขียนวะ
แรงม้านี่แรงม้า
นี่ใครเขียนวะ
นี่ แรง โม เยอะๆ
แรงโม โมดิมีไม่โทรด้วยดิ
โมภาษาไทยกูตก
โห โก้จริงๆมันโก้จริง
อยากตบเพื่อนบอยว่ะ
อ่ะอยากตบพี่บอยใครเขียนวะเนี่ย
มึงอะไรเกียด
นี่
เอาให้หมด
ไปขายตรงนี้ดีกว่า
ไป ขายครับขาย
100,000 พอ
เยส
หน่วยสิบร้อยพัน
เอาคำคมหน่อย
หมื่นแสน
พี่ ไม่ ได้ มา เล่นเล่นอ้ยะ
ใช่ใช่ไอ้ยะใช่ใช่
ขาย100,000
โอ้มีซ้อนด้วยแต่
ต้องหนาๆ
คลิปนี้ก็จะแบบยังไม่รู้ว่าประกาศลบไปได้
เอ้าพี่ไม่บอกเขาอ่ะ
แต่ร้อนไม่เขียนเสร็จก่อน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ
เขียนเลย มึงรู้ป่ะเนี่ยว่ามึงรู้ป่ะเนี่ยว่าสีเนี่ยมันจริงมันลบไม่ได้
อ่ะ
เขียนเลยมันจริงลบไม่ได้
ใช่เหรอ อ้าว อ้าว
เขียนอะ
อ้าว
อะไรของพวกมึง
อ้าว ว้าวเฮ้ยปากกานี้มันลบได้ไม่ใช่เหรอตอนแรกอะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่หมึกซึมมันแต่ก็เป็นหมึกเมจิก พี่ไม่ได้มาเล่นๆเล่นจริงจังเลยสัตว์
อ้าว เนี่ยนะพี่บอยทำไมเตรียมมาเงี้ยพี่
อ้าวหลุดจะปิด
เฮ้ยพี่นันเขาบอกว่าเขาปากกาลบได้มามันลบไม่ได้
อันนี้มันลบไม่ได้ นี่ว่าเอามาไว้เขียนเบอร์รถของลูกค้า
เอ้า
มันลบไม่ได้แจ๊คนี่ไงมันลบไม่ได้
เอาแล้วพี่ก็ไปเขียนยับ
มันลบไม่ได้แจ๊คเนี่ย
ลบไม่ได้แล้วพี่ไปเขียนเพิ่มทำไมเฮ้ยพี่บอยเฮียไม่รู้ล่ะแรปใหม่ไม่รู้ล่ะ
โอ้โหทั้งคันเลย
มาน่ะ
ไม่ตอนแรกเตรียมมันไว้ว่าเฮ้ยเอามาเขียนเล่นๆแล้วก็ลบไม่ใช่เหรอมันลบไม่ออกจริงนะพี่บอย
ไม่ออก โอ้ อะไรขาย 199 บาท
เฮ้ย ปากกานี่มันเขียนมันลบออกไหมเหรอวะ
ลบไปออกพี่มันเป็นปากกาไว้บอร์ดไว้เขียนกระดานสีขาวอ่ะ
ไอ้นี้
ไม่มันอีกอันหนึ่งที่มีสองหัวแต่อันเนี้ยคือมันลบได้ที่ว่าคุณครูเขาเขียนแล้วก็ลบลบลบอ่ะ
เฮ้ย ได้
เป็นกระดานลื่น
เอาอันนี้มันไม่ใช่เนื้อเดียวกันเหรอ
และถูดูดิ <laughs> จะลบออกไหมล่ะ
เอาไง กลับนะหยอกหยอกหยอกเปลี่ยนสีให้
โอ้แรงนะพี่
เฮ้ยแต่อย่างนี้ก็ดีนะ
อ๋อ
เคลือบใสอะ
เอาตัวเยอะเอาว่าเดี๋ยวมาดูรถแจ็กแปบโฮในโฉมใหม่ของแจ็คดีกว่าเพราะวันนี้แจ็คก็เขียนแล้วก็ไม่รู้เรื่องจริงนะว่าเราแกล้งเขาเขาดูว่าลบได้ไงแต่จริงๆแล้วตั้งใจแล้วจะเปลี่ยนสีให้เขานั่นแหละก็มาดูกันนะครับว่า
ไม่แล้วพี่ถามผมไหมว่าผมอยากเปลี่ยนป่ะ
แล้วคุณอยากเปลี่ยนเปล่า
ผมอาจจะอยากเปลี่ยนร้านอื่นอะไรเงี้ย
เฮ้ยเกินไปเพื่อน
ผมชอบสีนี้อยู่แล้วแล้วทำไม
จริงเหรอทำไม
พี่จะเปลี่ยนทำไมพี่แล้วตอนแรกเขาบอกว่าลบออกแล้วทำไมมันลบไม่ออกเนี่ย
แจ็ค นี่นะ แจ็คนี่ฝาถังสวยทำไมกระไรมือกูสวยอย่างงี้วะแต่งอนอย่างงอนไม่งอนนะ
ผมว่า คือไม่ใช่คือ SPD อ่ะเขาว่าสวยกว่านี้นะ
เขาโนหนึ่งเราโนสองนี่มีปีกด้วย
ไหนพี่มันลบไม่ออกจริงเหรอ
โอ้โห
นี่มันอะไรกันเนี่ยให้ตายเถอะ
พี่ลบไม่ออกจริงด้วยวะ
เกินไป
โหดเลย้
โอ
แม่งลบไม่ออกจริงด้วย
เขียนด้วยมือ
พอแล้วมั้งพี่
เขียนด้วยมือ
ไหนพี่ผมยืมหน่อย
เอา
ไปตามกูมา เมื่อกี้พี่บอยเขียนรถผมอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
อ้าวแล้วทำไมพี่บอยเขียนรถผมทำไมอ่ะโอ้ดูดิทำตลกนะครับแถวบ้านเขาเรียกว่าตลกแดกแล้วเนี่ย คือโอ้ยภูมิใจนะเว้ยว่าโอ้ยแจ็คแปบโฮมาเซ็นให้
เพราะว่า จริงเหรอ
คือปกติผมไม่ได้รับเซ็นรถใครทั่วไปนะ
ไม่เอาเกรงใจ
เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เซ็นอะไรที่มัน
นะ
ฮะ
แพงๆ
ให้มันเซ็นเปล่า
เซ็นตรงอันไหนก็ได้แล้วแต่แจ็คเลย
เอาไอ้สัส
เฮียพี่บอยเล่นกูแล้วแล้วลบไม่ออกด้วยตอนแรกจะมาเคลือบใส่นะครับแต่ว่า ไม่เป็นไรฮะอย่างว่าแหละคือคอนเทนต์พี่บอยเขาจะแรปกี่ตอนไหนอะไรก็ได้แล้วแต่เพราะว่าเขาเปิดร้านไง
ใช่ใช่ เอาเปิดร้านนับไง
ก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่า
แล้วแจ็คก็เป็นลูกเราจะเป็นลูกค้า VIP ของเรามาตั้งนานแล้วด้วย ก็คือแบบว่าจ่ายแพงกว่าคนอื่นครับ
คือ ผมไม่รู้นะถ้าพี่เก็บงานไม่เรียบร้อยก็จบเราก็ใช้บริการครั้งสุดท้ายแล้วกัน
ได้
ก็เดี๋ยวรอติดตามชมแล้วกันว่างานจะเรียบร้อยเหมือนเดิมหรือเปล่า
พูดนะจะสวยแค่ไหนก็ลอง
เอาสีนี้เลยนะห้ามเปลี่ยนสีผมนะไม่เอาสีลุ้งสีอะไรแบบนั้นแล้วนะ
ได้
สีนี้เลยนะ
จัดไปครับแล้วก็ฝากแจ็คแปบโฮด้วยฮะเดี๋ยวไง EP หน้าเราจะมาดูกันว่า รถเขาจะสวยขนาดไหน
ไม่พี่พูดก่อนว่าสีนี้ห้ามเอาสีลุ้งบอกไปถ้าไม่งั้นลูกค้าหายให้หายไปเลย
โอเคเอาแล้วนะไม่ต้องสีลุงนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะว่าจะสวยขนาดไหน
เอานี้นะ คืออันนี้พี่เก็บลายอะไรตรงนี้หมดเลยนะเนี่ยอันนี้ไม่เอานะ
เดี๋ยวลบเดี๋ยวเอายางลบมาลบให้
โอ้ยเนี่ยตอนแรกผมเอามาผมจะมาซ่อมตรงนี้มันเป็นรอยแค่นี้เนี่ยเอามาเปลี่ยนตรงนี้คือมันก็ดีอยู่แล้วเล่นไม่รู้เรื่องเลยอะไรก็จะเอาแต่คอนเทนต์อย่างเดียวเลยกูชีวิต
โยบอกไอโยแล้ว
ไอโยนะไอโยมึงไอโยเนี่ยมึงไอโย
ลบไม่ออกจริงๆ
ก็บอกให้หยิบมาก็บอกว่าหยิบมาเลย
ไม่ตอนแรกผมก็คิดว่าลบออกดูดิ แล้วเราก็ขี่เสือกเขียนตามด้วยนะไอสัตว์แล้วขายเคยอะไรเขียนเต็มไปหมดเลยรู้ไว้แล้วกันนะครับ
คันเขียวว่างอยู่นะ
คือผมไม่ได้ว่านู่นนี่นั่นนะคือรถพี่แจ๊คก็มาทำที่นี่แต่ว่า
คันเขียวว่าง
เขาอาจจะเขียนรถพี่ก็ได้นะผมวันนี้ผมไม่รู้ผมไม่รับประกันนะครับอันนี้ผมไม่รับประกันนะ
ไม่เขียน ไม่ได้20ล้านเขียนไม่ได้
ขนาดของผมเขายังทำอ่ะขนาดเป็นน้องรักแท้ๆเขายังทำได้ลงคอเอา
เขาเป็นแจ็คแปบโฮไงเป็นแจ็คแปบโฮ เป็นแจ็กแปบโฮ
มันไม่ใช่คือจริงๆแล้วเราควรจะรักกันยิ่งสนิทก็ยิ่งต้องรัก
ใครเขียนก่อนใครเขียนก่อน
ก็พี่แหละเขียน
มีขึ้นปากก็ไม่ใช่แล้วสัตว์ก็ไม่ใช่แล้วเหี้ยฟันเหยียดเลือดเลย
กลัวกลัวอีกกลัวต้องรีบแก้
ไปเจอปีหน้าแค่นั้นแหละ
Surprise, motherfucker.
รีบขนาดนี้ดูสิต้องมาทำงานเองให้น้องเลย
โอเคนะครับแจ็คแปบโฮมานะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะว่าวันนี้โอ้โห มาแล้วครับดูนะ มาแล้วครับมาแล้วครับแจ็กแปบโฮ มันโก้จริงๆ
เอาดีๆจริงมะเนี่ย
ตอนนี้แจ็คไม่รู้นะว่าเราแกล้งกัน
จริงมะเนี่ย
Photoshop
เอาดีๆ
นะไหนดูรูปไหนดูรูป
จริงมะเนี่ย ไม่ดูผมจะเปิดดูเลย
ไปเดินกัน
ไม่เอา ไม่เอาอยากเห็น
เดี๋ยวก่อนดิหันหลังก่อนหันหลังเดี๋ยวให้เอาให้
โอ้ทำไมพี่บอยต้องแกล้งมันเสียเวลาผมจะไปต่างจังหวัด
นี่ ดู
ไม่เอาอีกแล้วรอบที่แล้วก็ไอ้นี่แล้ว
ไม่ได้
โอ้พี่บอยชอบแกล้งผมอะ ว่าแล้วพี่บอยต้องแกล้ง
เอาผ้าออกเอาผ้าออก
โหตอนแรกใจเสียแล้วกูคิดว่าแบบตอนแรกไอ้คันนั้นนะที่พี่บอยแรปคันสีนั้นนะผมคิดไว้ในใจแล้วผมคุยกับเมียแล้วว่าจะไม่มาอีกต่อไปแล้วร้านเนี้ย
เฮ้ยแต่โมพูดจริงโมไม่ทักข้อความมาพี่นันสีนี้จริงเหรอพี่
ถ้าพี่แรปอย่างนี้นะ โอ้ถ้าพี่แรปอย่างนี้นะคือจบอ่ะผมบอกเลยว่าผมจะแรปร้านพี่บอยรอบสุดท้ายแล้วคือแบบว่าคันนั้นก็จบแล้วนะผมจะไปต่างจังหวัดตอนแรกคิดว่าพี่บอยจะแรปอย่างนี้
ไม่โกรธใจ ไม่ได้
อย่างนี้ว้าวสวยเลยอ่ะว้าว
เดี๋ยวโชว์
ผมว่าแล้วพี่บอยต้องแกล้งเพราะว่าพี่บอยคงไม่ทำผมหรอก
แกล้งว่า เพราะอะไรดูออกอ่ะ
พี่บอยใช่มันผมใช่ผมเห็นมัน
ดู Photoshop อ่ะ โอ้แม่งเห็นไหมคนเป็นโปรแกรมเมอร์มันรู้อยู่แล้ว
คือ เด็กน้อยอะเด็กน้อยคือผมว่าพี่บอยเขาตัดต่อได้เนียนแค่นี้เหรอฮะ
เฮ้ย แต่เมียกูเชื่อจริงนะแตงโมเมื่อวานทักพี่นันว่าอะไร พี่แกล้งแล้วไม่แกล้งสวยเจอกันนะ ดึงออกที่หลังดูออกหรอกอะไรรู้ไม่ทันอะไรไม่บอกเอาหน้าเอาหน้า แม่อย่าช็อกนะ
เนี่ยเดี๋ยวแคปเนี่ยส่งมาให้พี่บอย
แล้วการส่ง
ถ้าพี่บอยทำอย่างนี้กับรถผมนะแบบรถสีนี่ผมจะเอารถพี่บอยไปแอบไปแรปบ้างผมจะแกะแล้ว
เฮ้ยเกินไปเพื่อนเกินไป
รอบไม่เป็นไรก็ร้านพี่เป็นร้านสติ๊กเกอร์อยู่แล้วนี่
เฮ้ยทำไมแล้ว
พี่จะแกะแรปแกะแรปกี่รอบก็ได้
เห็นได้บอกว่าเป็นของเล่นของไอ้นี่เหรอ
ไม่เอา
ของส้มตันเหรอ
ไม่
ของเล่นของเล่น
ไม่ห้ามเปลี่ยนเรื่องผมจะแกะสติ๊กเกอร์
ไม่ได้นะ
เอ้าร้านพี่
ไม่
บอยเป็นไรเป็นร้านแรปสติ๊กเกอร์
อะไรสติ๊กเกอร์กูยังไม่เบื่อไงให้รอกูเบื่อก่อน
แล้วกี่รอบก็ได้ เล็บเนี่ยมันถลอกแล้วพี่บอยดูนี่บอยมันถลอกแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
หินดีดอันนี้หินดีด หินดีด
มันต้องแก้ชิ้นนี้คือต้องแก้พี่บอยต้องแก้
ใจเย็นคุณใจเย็น
คืองานนี้ต้องมีแก้ผมว่า
คุณใจเย็นครับ
ตามหลักแล้ว
เอาดิดูก่อนทำไมชอบสีนี้
เมียดิ
ฮะ
เมียดิจริงๆแล้วแต่ว่าผมตามใจเมียไงจริงๆแล้ว
เหรอ ถูกใจนะ
สีไหนก็ได้ผมก็ชอบหมดแหละ
ปกติชอบสีเขียวไม่ใช่เหรอ
ใช่
สีเขียวเดี๋ยวสับ
ใช่สีอะไรก็
แล้วทำไมเป็นม่วงอ่ะ
สีอะไรก็ได้ขอให้เป็นร้านพี่บอยก็พอแล้วนี่
นะตอนนี้ อ่ะ100,000โอนมาด้วยครับอันนี้ไปโคราชเลยเหรอ
มา ลดให้หน่อยไม่ได้เหรอ
ไปโคราชเลยเหรอ
ไปโคราชเลยยิงยาวไปโคราช
อ่ะเราไม่กลัวน้ำท่วมเหรอช่วงนี้ฝนตกนะ
ไม่กลัวอยากขับในน้ำอ่ะ
จะขับในน้ำด้วยครับ
อยากจะลองวัดดูว่าเรือดำน้ำกับรถมัสแตงของแจ็คแปบโฮเนี่ยมันจะสุดกว่ากัน
เจ๊ปีหน้าแลมโบใช่ไหม
อยากจะจัดแบบเดี๋ยวนะแลมโบเลยเหรอ
ปี
เกินไปนี่ยังขับไม่เบื่อเลยผมยังรักคันนี้อยู่นะครับ
กูจะท่อลั่นมากเลยนะท่อจะดังกว่าแลมโบมากเลย
ก็ธรรมดาครับรถก็แข่งได้นะแข่งชุบรถได้
นะเอาโอเค
แต่ไม่เอาผมพูดเล่นไปงั้นแหละ
พูดเลย
ไม่แข่งชุบรถหรอก เพราะยังไงผมก็แพ้อยู่แล้ว
สีม่วงตัวนี้สวยจัดเลยนะก็เป็นม่วง
ใช่ไหม พี่บอยอย่างนี้ขึ้นได้ไหม
ไม่เกินไปเพื่อนดูคลิป
ดูดิรถผมยังไม่เห็นเป็นไรเลยอันนี้รถคนหญิงเนี่ยดูนะเว้ยเนี่ยรถผมเนี่ยยังขึ้นได้เลยรถพี่บอยขึ้นไม่ได้อย่างเงี้ยครับรถคนหญิงไม่เป็นไร
เด็กก่อน ดูคลิป ไม่มีแม่ย่านางแม่ย่านาง
ไม่เป็นไรไม่นานเขาไม่ได้ช่วยเราผ่อนเอาพี่บอยมา อีนึง
เมื่อไหร่กูจะเลิกเนี่ยไอ้เนี่ย โอเควันนี้นะต้องแจ็คแปบโฮเราแกล้งเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าแกแบบเอาตรงนะแฟนชอบสีนี้มาก แฟนใช่ไหมแฟ
แฟนชอบ
นชอบสีนี้นะครับก็โอเคก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะต้องแจ็คแปบโฮนะครับที่มาใช้บริการพี่บอยนะตอนเช้าก่อนพี่บอยที่ไหม
ครับ นะ
บอยที่ไหมครับ
ไม่ได้จี้ที่ผมมาอุดหนุนบริการร้านพี่บอยคือแกงานเร็วแล้วก็เนี้ยบแล้วก็เนี้ยบ
สั่งได้สั่งได้
เร็วแล้วก็เร็วแล้วก็เนี้ยบ
อ่า
ทุกอย่างคือแบบไม่มี
อ่า
ที่ติไม่มีตำหนิเลยพุ่งตรงเร็วแล้วก็เนี้ยบผมเลยใช้แต่ว่าที่อื่นอาจจะนานหรืออะไรนี้มันเราไม่รู้แต่ว่าอันนี้แป๊บเดียวแต่ว่าคันอื่นไม่รู้นะแต่คันผมแป๊บเดียว
อ่า โอเควันนี้ขอบคุณแจ็กแปบโฮฝากช่องด้วยนะ
โอเคครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดติดตามแจ็กแปบโฮด้วยสวัสดีครับผมแจ็กแปบโฮนะครับ YouTube Facebook TikTok ทุกอย่างทุกช่องทาง IG ทุกอย่างนะครับผมจะไปติดตามพี่บอยครับติดตามผมคนเดียวพอ
ได้ข่าวว่า Facebook บินแล้ว
เพิ่งกู้มาได้แล้วกลับมาได้แล้ว
คุณเลย
เพิ่งมีทุกคนครับ
แบบอะไร
Facebook ผมไม่ได้หยิ่งนะนี่เราเปิดให้ดูเลยเห็นไหมเนี่ย
บัญชีถูกจำกัดการใช้งาน 78 ปี
ผมไม่ได้หยิ่งนะใครทักมาบางทีไม่ได้ตอบคือหรือว่าไม่ได้คอมเมนต์กลับหรือว่าอะไรนู่นนี่นั่นไม่ได้ไลค์เพราะว่าบิน
โอเคงั้นก็ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow.